สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านนะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงงานเด่นเลขนำโชค ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ 16-31 พฤษภาคม การทำนายในครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันก็เอาไปใช้ได้เลยไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด Subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวมีน รู้กันอยู่แล้วแหละว่าดาวเจ้าเรือนตัวเอง ไปอยู่ในเรือนการเงิน ดาวเจ้าเรือนการงานก็ไปอยู่ในเรือนการเงินเป็นราชาโชค ซึ่งนั่นก็คือดาวพฤหัสบดี ก็ต้องบอกว่าหลายๆอย่างมันดี นะคะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือเรื่องการใช้เงินมากกว่า เรื่องเงินเข้าอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้เป็นห่วง นะคะ แต่เรื่องของการใช้เงิน เอาเงินไปลงทุน มีหุ้นส่วนแบบนี้ต้องระวัง นะคะ เอาเงินไปให้ใครยืมแบบเนี้ยต้องระวังนะคะ มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ควรประมาทอยู่แล้วนะ เอาจริงๆเบสิกนะ สิ่งที่เพิ่มเติมมาก็คือ ในเรื่องของพระเกศเนี่ย นะคะ พระเกศนะคะก็ยังอยู่ในเรือนที่เรียกว่าเป็นเรือนปัตตนิ นะคะ เรือนเล็งตรงข้าม ซึ่งก็จะทำให้ชาวมีน เหมือนคาดการณ์ล่วงหน้าเกี่ยวกับเรื่องการทำงานวางแผนได้ดี มีความเก่งความฉลาดรอบรู้มีเซนส์แรง ตั้งแต่ก่อนหน้านี้แหละ จน ในตอนปักเนี้ยก็น่าจะถึงประมาณวันที่ 19 พฤษภา นะคะ ที่พระเกศยังอยู่นะคะ ก็ ใช้จุดแข็งตรงนี้ให้เป็นประโยชน์นะ ให้เต็มที่นะคะ มาดูกันที่ไพ่กันบ้าง นะคะ เริ่มจากเรื่องงานกันก่อน ขึ้นไพ่The Emperor หัวกลับ นะ ส้มมองว่าหลายคน กำลังรอสิ่งที่มันปังมากกว่านี้มันใกล้มาละ นะคะ มันอาจจะมีช่วงที่ drop ไปบ้างอะไรไปบ้าง แต่ต้องบอกว่าหลายๆอย่างอ่ะ มันดี ช่วงนี้อาจจะมี drop บ้างอะไรบ้าง อาจจะมีเรื่องธุรกิจ ที่พยายามประคับประคอง แล้วมันก็ยังเหนื่อยยังหนัก มีผู้หลักผู้ใหญ่บางคนที่ไม่ชอบเรา นะคะ มีอันเนี้ยเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่มีที่ไม่ชอบเราอ่ะ The Hierophant หัวกลับนะคะ The Emperor หัวกลับนะ มีผู้ใหญ่ที่ทำให้เราอึดอัดใจ ผู้ใหญ่ที่ไม่ยุติธรรม มีเราเจอความไม่ยุติธรรม แต่ก็ ส้มมองว่า ชาวมีนเนี่ย มีความหวังดีๆให้ตัวเองเสมอ ขึ้น The Hangman นะคะ Hangman หัวกลับ มันเป็นในลักษณะที่เราเชื่อมั่นว่า วันคืนที่มันดีกว่านี้มันมีนะ เราทุกข์ทนเราทรมานมีชาวมีนบางคนอยู่ในช่วงจังหวะเวลาที่ อาจจะต้องทำงานคือทุกอย่างมันดีในเรื่องของ ผู้ใหญ่ที่ดีก็มี นะคะแต่เขาอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้ชิดเราตำแหน่งงานดี นะ แต่ว่าผู้ใหญ่ที่ใกล้ชิด ไม่ค่อยให้คุณ หรืออาจจะไม่ชอบเราซึ่งเราก็รอเวลา ว่าสักวันหนึ่งมันจะผ่านพ้นไป ทุกข์ในใจแต่ก็รอได้ นะคะรอได้ถามว่าทรมานไหมก็ทรมานอยากให้มันผ่านพ้นไปไวๆอารมณ์แบบนั้นนะคะ ส้มมองว่าคุณไม่ได้เสี่ยงที่จะออกมาเลยนะส้มมองแบบนั้น อันนี้ขึ้นไพ่7ดาบหัวกลับแม้ว่าจะมีเรื่องไม่พอใจกับการทำงานกับการทำธุรกิจ แต่จะยังไม่จบเลย อึดอัดมากแต่จะไม่จบ ทันทีไม่ใช้อารมณ์อะ คิดพิจารณาเยอะ ก่อนที่จะทำอะไรนะคะ รู้อยู่แหละว่ามีคนแบบ เอาเรื่องเราไปพูดแทงข้างหลังหรืออะไรในการทำงานแต่ว่า เราเงียบได้ นะคะ ช่วงใกล้ๆปลายเดือนเดี๋ยวจะมีโอกาสดีๆเข้ามา จากงานเก่านายเก่าเพื่อนเก่า เข้ามานะคะช่วยเหลือเกื้อกูลในเรื่องการทำงานให้โอกาสดีๆมาแน่นอน6ถ้วยแบบนี้สบายใจ หลายๆอย่างมันเบาใจ มันทำให้เรารับรู้ว่ายังมีคนที่ดีกับเรา นะคะดวงที่ปังมากกว่าในช่วงนี้มีแน่นอนปลายเดือนนี้เลย มีแน่นอน ขึ้นไพ่ปลายเดือนสุดๆคือ The Magician โอสบายเลย ทุกอย่างมันเข้ามือไปหมดคิดอะไรก็ออก คิดอะไรก็ออก นะคะเป็นอย่างที่คาดการไว้ทุกอย่าง มีสิทธิ์ที่จะเลือกมีสิทธิ์ที่จะเป็นฝ่ายเลือกบ้าง เพราะมีตัวเลือกเข้ามามีโอกาสเข้ามาตำแหน่งหน้าที่การงานเพิ่มสูงขึ้น นะคะบอกเลยว่าใครที่รอ การประสบความสำเร็จหรือมีการสอบนะ ส้มมองว่าสุดท้ายแล้วประสบความสำเร็จแน่ๆเรื่องการสอบการเรียนด้วยนะ การเรียนรู้อะไรต่างๆมัน การเรียนรู้หลักสูตรอะไรต่างๆเพิ่มเติมมาเต็ม นะคะงานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำคาเฟ่เนี่ยทำได้ดีนะปลายเดือนดีมากเลยคุณอาจจะไปรู้ เคล็ดลับอะไรบางอย่างก็ได้ที่ทำให้ธุรกิจที่มัน เหมือนกับ ซบเซา ในช่วงนี้มันดีขึ้นมานะคะแล้วคราวนี้ก็โอ้ทำไมเราไม่คิดถึงเรื่องนี้แต่มันก็ดีนะที่คุณไม่รีบทิ้ง คุณใช้ความคิด นะคะ แล้วมันก็ทำให้งานของคุณธุรกิจหรือการทำงานของคุณเนี่ย ได้รับการยอมรับ ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่ชอบคุณก็ทำอะไรคุณไม่ได้เลยในบางคนหันมาเป็นมิตรกับคุณด้วย นะคะ เป็นแบบนี้ นะคะ อันนี้คือไพ่ของคนที่ทำงานที่เกี่ยวกับครูอาจารย์ แพทย์พยาบาล หรือหมอดูก็ได้นะ ค่อนข้างดีมากๆนะคะ เป็นทนายความก็ดีนะคะ การเงินของ ชาวมีน ส้มมองว่ามีผู้ใหญ่ที่เป็นผู้ชายอะ ที่อายุเยอะกว่าคุณน่ะ เหมือนกับเป็นภาระ <laughs> ในเรื่องการเงิน เป็นคนในครอบครัว บางทีก็เลี่ยงไม่ได้ บางทีก็ต้องเป็นหนี้สิน เพราะว่าผู้ใหญ่ในบ้านหรือคนใกล้ชิดเลย ผู้ชาย แล้วระวังการโดนหลอกโดนโกงหรือการทำไม่ซื่อ เพราะฉะนั้นให้ระมัดระวังนะ ดูให้ดี ผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ได้ support เรา แถมยังสร้างภาระให้เราด้วยนะคะ แต่ชาวมีนเนี่ยหลายคนเนี่ยดีอยู่อย่าง บางทีลำบากมากเลยนะไม่ไหวเลยในเรื่องเงิน แต่สุดท้ายก็มีคนมาช่วยอยู่ดี ชาวมีนสังเกตเลยนะ ราศีเนี้ย เวลาตกก็ตกไม่สุด เพราะว่าตัวเราด้วยแหละ เป็นคน จิตใจมันขี้ใจอ่อนอะ จิตใจขี้ใจอ่อน เพราะฉะนั้นความเมตตาตรงนี้มันจะทำให้เรา ตกก็ตกไม่สุดอะนะ แล้วก็มีคนมาช่วยเหลือ ให้คำปรึกษาหรือช่วยเลยเนี่ย อุปถัมภ์เลย นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องให้งานเห็นว่าเราเงินไม่ดีให้งานให้เงิน นะคะ การเงินก็คล่องตัวอีกครั้งเลยนะคะ ในช่วงปลายเดือน ถือว่าดี นะคะ ถือว่าแม้จะมีอุปสรรคแต่ก็ ไม่ได้เจ็บหนัก ต้องบอกแบบนี้นะคะ ในเรื่องของ สุขภาพ นะคะ Ace of Swords เนี่ย มันมีเรื่องของผ่าตัดเล็ก อาจจะส่องกล้องหรืออะไร เข็ม มีโดนเข็มอะ หรือของมีคม นะคะ แต่ส่วนใหญ่ต้องบอกว่าแข็งแรงนะ ไม่ค่อยเป็นอะไรมากนะคะ อาจจะมีศัลยกรรมจิ้มฉีดวัคซีนหรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ หรืออาจจะไปแบบเช็คเอง เอ็กซเรย์เอง อะไรประมาณนี้นะคะ 3ถ้วย ระวังระบบย่อยอาหาร ระบบย่อยไตอะไรประมาณนี้นะคะ ระบบน้ำในร่างกายเล็กน้อยค่ะ Queen of Pentacles อาจจะมี ไขมันพอกหรือเป็นแบบท้องผูก การพอก พังผืดในส่วนกลางๆ ตั้งแต่ส่วนนี้ไปจนถึงกลางตัวเนาะ นะคะ แต่ก็ต้องบอกว่ามันไม่ได้ระยะเร่งด่วนที่มันสุขภาพแย่ถึงขนาดต้องแบบ ฉุกเฉินเข้าโรงพยาบาลอะไรขนาดนั้นไม่ใช่นะ ส้มมองว่าน่าจะเป็นเรื่องที่แก้ไขได้ทันนะคะ โดยรวมก็ถือว่าสุขภาพไม่ได้แย่ ใครเป็นอะไรมาก็น่าจะค่อยๆดีขึ้น โชคลาภของชาวมีนนะคะได้ Three of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก มาจาก ผู้หญิง ที่อยู่ในกลุ่มเพื่อนคุณ คนรู้จักหุ้นส่วนนะคะ Knight of Pentacles นะคะ อันนี้ ทะเบียนรถ มาจากชาวธาตุดิน มังกรพฤษภกัน ที่เป็นผู้หญิงหรือทะเบียนรถของคุณเลย เลขนำโชคได้ 044 หรือ 1044 044 หรือ 1044 เอาไปทำอะไรก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นเลขที่ดีสำหรับคุณ แล้วก็มีไพ่ Wheel of Fortune ด้วย ส้มถึงได้บอกว่า เฮ้ย โชคลาภมาเนี่ย อาจจะมาจากเลขที่บ้านเก่า หรือว่าเลขที่บ้านที่มีทรัพย์สินเยอะก็ได้ นะคะ มีนะ มีเยอะอยู่นะ บางคนพื้นดวงดีก็มีเยอะเลย เพราะฉะนั้น ก็ เอาพอประมาณแล้วกัน นะคะ มีเยอะมีน้อยก็เอาให้แบบเสี่ยงโชค เอาให้ไม่เดือดร้อนคนอื่น ไม่เดือดร้อนตัวเองเนาะ ไพ่ออราเคิลนางฟ้าค่ะแนะนำอะไร ในเชิงบวกกับชาวมีนเห็นอะไรเพิ่มเติม Light of Hope แสงสว่างแห่งความศรัทธาและความหวังที่ดีอ่ะ คุณมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นขอให้มีเพิ่ม นะคะ เพราะว่าคราวนี้ไพ่ก็มาบอกคุณล่วงหน้าแล้ว นะคะ ว่ามันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณแน่ๆ รออีกนิดนึงนิดเดียว แล้วคุณจะเข้าใจ คุณจะเก็ตทุกอย่างว่าทำไมเราต้องรอ ทำไมเราต้องมีจังหวะ เพราะจังหวะแต่ละคนไม่เท่ากัน มันจะมาในเวลาที่มันเหมาะสมกับ ศักยภาพของเราเสมอ นะคะ เพราะฉะนั้นให้กำลังใจตัวเองเยอะๆเลย แล้วก็ให้ความหวังตัวเองเยอะๆด้วย นะคะ ให้ความหวังตัวเองเยอะๆ หมายถึงว่า เติมทุกๆวัน แต่คาดหวังให้สมกับศักยภาพตัวเองนะคะ Your calling ทำอะไรที่มัน ทำแล้วมีความสุขผ่อนคลายบ้างอะ ในสิ่งที่ใจปรารถนา บางทีไม่รู้จะทำอาชีพเสริมอะไร อยากได้เงินเพิ่ม ก็อาจจะทำเป็น แบบ งานอดิเรกไปก่อน ทำเพื่อความชอบ นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาจะได้ไม่เครียดกับงานประจำมากเกินอ่ะ ทำเป็นอาชีพเสริมไปก่อน ต่อไปมันอาจจะกลายเป็นอาชีพหลัก ที่คุณชอบด้วยแล้วก็ทำได้ดีด้วยก็ได้ เพราะฉะนั้น มันต้องหาช่วงเวลาเยียวยาจิตใจบ้างอะนะ ในการได้ทำอะไรที่ชอบบ้าง เวลาว่างจากงานประจำเพื่อฮีลใจเนี่ย A surprise is on the horizon สิ่งที่คุณปรารถนามาถึงแน่นอน นะ มาถึงแน่นอนค่ะ ถ้ามีไพ่ใบนี้ขึ้นนะ บอกเลยว่า มันเซอร์ไพรส์ สิ่งที่คุณคาดหวังไว้ บางทีมันอาจจะมากกว่า ที่คุณคิดด้วย มากกว่าที่คุณคาดหวังไว้ด้วย เพราะฉะนั้น คาดหวังให้สมตัวไว้ก่อน แล้วถ้ามันได้เกินคาดถือว่ากำไร แต่สิ่งที่ต้องมีคือการให้กำลังใจตัวเองในทุกวัน นะคะ ขอให้เชื่อเถอะ ถ้าเกิดว่าดูไพ่ส้มแล้วบอกว่าแม่นนะ <laughs> ให้กำลังใจชาวมีนนะคะ ในช่วงนี้ นะคะ อะไรอะไรจะดีขึ้นแน่นอนนะคะ ในช่วงประมาณปลายเดือน ขอบคุณชาวมีนนะคะ ขอให้ชาวมีนก้าวหน้าสำเร็จในการทำงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ